โอ้โห
หุยวันนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก
เฮ้ยป้า
หุยป้าใหญ่มากอ่ะหัวใหญ่กว่ามือมาม่าโอ้โหเราเจอแล้วทุกคนนี่
สวยมากเลยอ่ะ
ปูม้าไข่บวกเนื้อด้วยแล้วใหญ่มากอันนี้
นี่ตัวนี้
โอ้โหไข่ล้นเลยตัวเนี้ยอ้าวละอันนี้คือไข่ปูนะจ๊ะทุกคน นี่ อืมโคตรอร่อยเลยม้าเนี้ย
อร่อยจริงปูให้แม่เลยค่ะ
นี่นี่ แค่คุณจิ้มอันนี้
แล้ว
แล้วคุณเอาเข้าปากไปกัดไปดุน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 เพื่อเอาเนื้อออกมา พอแล้วอย่าโลภอย่าไปถึงกล้าม พอ
อันนี้ใช้หม่าล่าตัวเฮีย
อันนี้อ้าวเป็นหม่าล่าสูตรน้ำจ้า
เอาทำแล้วเหรอ
<laughs> ยัง วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่สุสาน
เรามาไหว้ใครคะ
มาไหว้อากง
เออแม่อากงบีบีเคยเจออากงยังคะ เห็นแล้วใช่ไหม ทุกคนตอนนี้คือเรามาเชงเม้งนะฮะนี่สุสานของพ่อเราพ่อเราอยู่ในนี้ฮะทุกคนสังเกตเหงื่อตอนมาถึงอะรกมากต้นมงต้นไม้เต็มไปหมดเลยทุกคนแต่ตอนนี้เราทำความสะอาดกันเดี๋ยวมาดูว่าจะสวยแค่ไหนฮะและตรงนี้เป็นแบบปิกนิกเดี๋ยวจะถ่ายเช้านี้แม่ทำอะไรกันตรงนี้
มาแล้วครับ
อันนี้คือโบโบทำอะไรครับ
โบคิดถึงพ่อมากอ่ะขอกอดหน่อยดิ
เฮ้ยเฮียเป็นเฮียเฮียเป็นเฮีย เฮียเป็นเฮีย เฮียเป็นเฮีย
ด่าตัวเองได้ยังไง
ครับผมมาม่านี่แผนกอะไรนะ
จัดอาหารค่ะ
แผนกจัดอาหารเพื่อไหว้พ่ออันนี้เป็นขนมปังเอ้ยซาลาเปาเออนี่
เลยตรงนี้เอี่ยมอ่อง
อะไรนะ
ตรงนี้เอี่ยมอ่องสะอาดหมด
เราเอามาให้อาม่าโกงมึงมาเนี่ย
เอามา
มันจะวุ่นวายนิดหนึ่งทุกคนเดี๋ยวพาไปดูหน้าพ่อทุกคน
เอากระดาษมา
นี่ของไหว้ของบ้านเรา
กระดาษมาบอ
และนี่พวงมาลัยแขวนไปเรียบร้อยฮะทุกคนและนี่คือนายสมควรพ่อของเราฮะนี่หน้าเหมือนใครทุกคนให้ถ่ายคอมเมนต์มาสิ่งที่เอามาไหว้พ่อวันนี้ก็หมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆนานานะฮะแม่ทำเองหมดเลยนะครับอันนี้กับฉายแม่ก็ทำเองขาหมูก็ทำเองนะฮะผลไม้ผลไม้ซื้อมาเองหมดส่วนบีบีก็นั่งอยู่ในรถนะฮะบีบีลงมาไหม ฮะ
มีดอกกุหลาบด้วยอันเนี้ยถุงเนี้ยให้ถ่ายเท่าไหร่
ยี่สิบ
ห้าร้อยเป็นดอกกุหลาบ
แล้วไม่ต้องห้าร้อยอย่างเงี้ย
ห้าร้อยเอาเลยนะ
เฮ้ยแม่นี่อะไร
มาหมดเลยทุกทีมันมี
ไม่อันนี้คืออะไร
รถแปะ
รถพ่อเหรอ
เออ
อันนี้เป็นรถอะไร
รถเบนซ์
รถเบนซ์เราจะตั้งรถพ่อเราไว้บนนี้เลยครับ พ่อเราจะได้ซิ่ง
เย้เราไม่ทะเลาะกันนะ
ยังไม่ทะเลาะ
ปีนี้ไม่ทะเลาะกันปีนี้ดีกัน
ไม่ทะเลาะกันนะ
แม่เร็วขึ้นมาเร็วตอนนี้หลุมศพพ่อเราดูดิทุกคนสวยงามมากเลยอะ
สามสองหนึ่งเฮฮาหน่อยเฮฮาสามสองหนึ่งอ่า
แล้วตอนนี้แม่บุ๊กไม่ไหวแล้วครับ <laughs> หิวเหรอตอนนี้ยังไหว้ไม่เสร็จเลยทุกคนนี่ประทัดรออยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวจะจุดประทัดกันและนี่กินอะไรคะอันนี้เป็นผัดหมี่ซั่วแม่ทำเองใช่ไหมอร่อยเลย
มากๆทุกคนอันนี้อร่อยมาก
รสชาติเป็นยังไงมามะ
อร่อยอ่ะไม่เคยกินที่ไหนแบบเนี้ย
อันนี้เรากินใช่ไหม
จริงๆเขาจะมีเอกลักษณ์
จะบอกว่าแม่บุ๊กอ่ะเป็นคนเหนือแล้วพอมาแต่งเข้าคนจีนอะไรเงี้ยเขาก็จะได้กินอะไรเกี่ยวกับจีนๆเยอะใช่ไหมโดยเฉพาะหมี่ซั่วเนี่ยแต่เขาไม่เคยกินจับฉ่ายอย่างเงี้ยแล้วพอเขาได้กินแล้วเขารู้สึกแบบเฮ้ยมันมีของอร่อยอย่างนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอ สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
บาสบุ๊กแล้วก็น้อง
บีค่ะ
บีบีทำอะไรอยู่คะ
บีกำลังเล่นตีตอง
เล่น TikTok <laughs> เรามาไหว้พ่อเราก็ไม่ลืมที่จะทำอาหารให้เพื่อนๆได้ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจองรีสอร์ทไว้ใช่ไหม
ลืมมั่งก็ได้นะมัม
โอ้โหมาอย่าเพิ่งลืมดิเพื่อนๆรอดูอยู่เราจองพูลวิลล่าไว้เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อวัตถุดิบกันที่ตลาด
ถึงตลาดลานโพซึ่งเราไม่เคยไปเลยทุกคน
ลานโพ ไปมาสามรอบแล้ว <laughs> เมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือหมูกรอบตลาดลานโพ
หมูกรอบ
<laughs> ไม่ใช่ลานโพมีแต่ซีฟู้ดเราจะทำมาม่าหม้อไฟหมาล่าเครื่องแน่นทะเลเดือดทุกคนโหวันนี้เราขนของมาจากบ้านเลยเนาะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยไหมโอเคไปครับ ถึงแล้วจ้าแม่บุ๊กโอ้โหยังกลางร่มอีกคนเยอะมากทุกคนวันนี้วันเสาร์ นี่กั้งกั้งแก้วโอ้โหหนวดหมึกจ้า อันนี้หนวดหมึกใหญ่นี่หมึกกระดองโหหอยนางรม ตัวละสี่สิบบาทฮะสดๆมาที่เดิมอีกแล้ว
ที่ซื้อกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆใช่ใช่ใช่
ป้า
โอ้โห
<laughs> อุ้ยวันนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก
เฮ้ยป้ามันใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะ
อุ้ยป้าใหญ่มากอ่ะคนดูในตัวละ สี่พันสองร้อย เลยเหรอป้าเอามามาเลือกเลยครับอยากได้กุ้งแบบไหนวันนี้
ไม่มันใหญ่แบบใหญ่มากอะทุกคนดูดิ
มันใหญ่ตกใจอ่ะ หัวใหญ่กว่ามือมามาแล้วก็ไซส์เราลองลงมาแบบนี้แต่หม้อเราวันนี้น่าจะลองได้มาตัวละพันห้า
ใหญ่มาก มาม่าหม้อไฟมาม่าหม่าล่าหม้อไฟทะเลเดือดค่ะ
วันนี้ทำอะไรนะมะ อ่าเพราะฉะนั้นใช้ตัวแบบไหนดีคะ
ใช้ไม่เอาแพงมากค่ะเอาธรรมดาเลย
ร้านนี้ร้านเดิมเลย
ใช่แนะนำเลยนะทุกคนมาซื้อร้านป้านะ
นี่ ป้าแอลเมืองคอนนะฮะ
ป้าแอลอันนี้ลดอีกได้ไหมอ่ะเอาไซส์นี้
เฮ้ยสองตัวเก้าร้อยเลยเหรอ
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียวไม่เอาตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวห้าร้อยมาได้ไหม
ได้ ได้
ไม่ป้าบอกว่าตัวเดียวคือตรงนี้ห้าร้อยคือตัวนี้
อ๋อขอบคุณนะคะ
<laughs>
โอเคเอาค่ะ
โอ้เอาตัวนี้ใช่ไหมมะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเราเจอแล้วทุกคนนี่
สวยมากเลยอ่ะ
ปูม้าไข่บวกเนื้อด้วยแล้วใหญ่มากอันนี้
ใช่ เอาตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมียดิต้องมีไข่เอามะ
อ๋อถ้าไข่ก็ต้องเป็นตัวเมีย
ไหนเลือกยังไง
อันนี้คือตัวผู้
มาดูยังไงถึงตัวผู้ตัวเมีย
ดูอันนี้ค่ะ อันนี้คือตัวผู้
อ่านี่ตัวผู้
อันนี้คือตัวเมีย จะใหญ่เห็นไหมคะ
อ๋อสปริงไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
นี่ตัวนี้
โอ้โหไข่ล้นเลยตัวเนี้ยอ้าวละเอาตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวให้เขาเลือกให้ค่ะ
โอเคผู้สามเมียสามนะ
ถูกต้อง
แล้วป้าป้ามีเมียไหม
มีคนเดียวค่ะ
โอเค <laughs> แม่ตอบได้ดีตอบได้ไว
แค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ
โอเคครับถ้าขออีกคนไม่ได้ห้ามขอ
ได้แต่ว่าทรัพย์สินทุกอย่างต้องโอนให้หมามา
แล้วปลาไปไหน
ป้าไปเริ่มต้นใหม่
<laughs> มีไล่เริ่มต้นใหม่ด้วยหอยแมลงภู
หอยแม่ลงภู่โลนึงค่ะ
อันนี้สดๆเลยไหมครับพี่ ยังไม่ตายด้วยโอเค นะครับช่างแล้วครับหนึ่งโลเป๊ะฮะนี่ใส่ถุงเลยครับทุกคนดูตัวมาเลยตัวใหญ่มาก นี่ไม่พอทุกคนวันนี้คือแบบแน่นๆเลยนะทะเลใช่ไหมทะเลเดือดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งอะไรอะมา
กุ้งกล้ามกรามค่ะเอาหกตัวขอขนาดเท่าๆกันนะคะ
เอาละ อ่าขอบคุณครับพี่ ช่างเลยครับ
ได้ค่ะ
โอเค นี่แล้วทุกคนตอนนี้แม่บุ๊กกำลังเดินมาให้ที่นี่เขาทำเลยนะครับเนื่องจากเรามาต่างจังหวัดไม่ทำเองนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ให้ทำอะไรมาวันนี้
อันนี้เราจะนึ่งค่ะทุกคน
ง่ายเนอะเพราะเราซื้อจากที่เนี่ยแล้วก็มาให้ร้านเขาทำได้เลย
ใช่ค่ะ
ตัวละห้าสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ครับดูหน้าเฮียดิดำปีเลยตากแดดวันนี้โอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทุกคนจะขออนุญาตกลับไปจัดจานเลยแล้วกันนะครับไปครับ
널 다시 만났던 그날 하필이면 꾸미지도 않았는데 눈이 마주친 순간 빨개진 너의 얼굴이 아직 날 좋아하나 살짝 궁금해.
ทุกคนนอกสถานที่อีกแล้วโอ้จะบอกว่าคลิปนี้เหนื่อยมากทุกคนเพราะว่าเราไปไหว้พ่อมาก่อนใช่ป่ะแล้วแดดร้อนมากประมาณหกสิบองศาบอกเลยว่าเฮียวัดจากอุณหภูมิร่างกายตัวเองแล้วเฮียคิดว่าหกสิบองศา
แม่ขอโทษนะคะตะเกียบ ขอบคุณค่ะ ช้อนนะคะ อ้าวจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ร้อนมากไหว้พ่อเสร็จแล้วปุ๊บไปไหว้อาม่าอากงอีกนะครับแล้วก็ไปซื้อของที่
ตลาดนาเกลือ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าตลาดลานโพนาเกลือเสร็จแล้วก็กลับมาเพื่อที่จะทำหม้อนี้ขึ้นมาอีก
เคยฟังเพลงสาวนาเกลือปะ
หนุ่มชาวบ้านสาวนาเกลือ โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะขอบคุณมากเลยครับทุกคนเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเชื่อป่ะกินหม้อนี้เสร็จนะเนาะหลับแน่นอนวันนี้ทุกคนนี่หม้อไฟหม่าล่าทะเลเดือดอ่า มาและนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเกินกว่ามึงเอาเหล็กงัดนะ บีบีมาแล้วจ้า นี่ Twinkle Twinkle Little Star กล้องนี้ How I wonder what you are
ถ้ายังช้าอีกสิบนาทีไม่มีใครถ่ายด้วยแล้ว
บิวไม่จริงๆบิวเข้าได้เลยค่ะ
โอเค
เข้าเพราะว่าจะให้มาถ่ายคลิปกับเฮียแล้วเฮียก็คือทำคลิปช้ามาก
นี่ช่วยบิวถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าเลยนะ
ไม่ใช่แม่อย่ามาแม่แม่นั่งตรงนี้
เอาอะไรให้อยู่อ่ะ
นี่นี่
ตักเลยค่ะเนี่ยเมนูนี้ชื่อว่าเมนู
หม้อไฟหม่าล่าทะเลเดือดครับผม
เย้ inspire จากเมนูนี้คืออะไรคะ
คือการที่เราไปกินร้านหม่าล่าแล้วเขาไม่มีซีฟู้ดใหญ่ๆแบบนี้
บอกเลยว่าถ้าพูดถึงเฮียต้องคิดถึง
หม่าล่าตัวเฮียหม่าล่าสั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียครับ
อ่า อันนี้ใช้หม่าล่าตัวเฮียเหรอ
อันนี้อ้าวเป็นหม่าล่าสูตรน้ำจ้า
เอาทำแล้วเหรอ
<laughs> ยัง เฮียกำลังกันหล่อแล้วเฮียกำลังคิดสูตรอยู่
เอาดีๆ
แล้วพี่กินดูก่อน
พูดไปเรื่อยอ่ะวีไปดูป๊าป๊าดิ
อ่ะ ตอนนี้มีมาม่าอยู่ข้างล่างทุกคนเป็นเส้นไวๆเดี๋ยวตักให้ก่อน
อ่า อ่ะเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนในนี้มี
กุ้งมังกร
อ่ะ
ปูม้าไข่แล้วก็
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่แล้วก็กุ้งก้ามกรามครับ
โอเค
พร้อมกัน
โอเคมา
มามาม่ามาคนละก้อนเลย
อุ้ยเป็นน้ำหม่าล่าเลยเหรอ
นี่ กรุบๆเลยอันนี้คือยิ่งกว่าโหทุกคนดูดิ
มี ไปขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะขออย่างเดียวเลย
เอาอะไรไข่
ขอไข่
ไข่เหรอคะ
ไข่ไข่
ไข่ปลาปลาอีกแล้ว ดู มา
มันมีแต่ไข่ป๊าป๊าที่
ยังไปต่อครับ
ยังกับพูดต่อยไข่เอาปลา
ส่งต่อ
แม่เอาจานมาครับ
เฮียถ้ามีไข่นะ
กินดูก่อนแล้วจะรู้ว่ารสชาติทุกคนบอกเลยว่าไปทำตามกันได้
ขอโทษนะ นี่มาม่าดิบหรือเปล่า เหมือนอะไรป่ะเหมือนคนยืดผมแล้วมายืดโคนอ่ะ
เหมือนอะไร โอ้ ยตลก ข้างบนก็แข็งแข็งอยู่อย่างนี้ไงข้างล่างก็แบบหย่อยๆหน่อย เฮ้ยมันได้บิวเชื่อเฮียบรรยากาศบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ทุกคนอ่ะใครต่อมาแม่
อืม
อร่อยไหมคะ
เอาดีๆอย่า
สัมผัสลิ้นแรกเผ็ดชามาก
โอเคอันนี้คือของแท้ครับหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะทุกคน
โอ้เผ็ดมากเลยอะ
นี่ทุกคนเป็นเส้นครับแบบว่าสุกครึ่งไม่สุกครึ่ง
ชามาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
เส้นมาม่า
บิวกินกุ้งมังกรปะ
กินได้
กินได้อะ
เฮียเผ็ดชามากคือลิ้นบิวอะเป็นคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้เพราะว่าลิ้นบาง
พอแตะไปปุ๊บอะอร่อยเลยแล้วมันแบบแสบชาเลยอะ
ไม่ถึงว่าคือว่าแตะปุ๊บแล้วชาเลย
แต่อร่อยนะ ชาเลยเนี่ย
อันนี้คือเนื้อกุ้งมังกรทุกคนดูดิ เป็นไงอ่ะใครเอาใครเอากุ้งมังกร
แม่แม่แม่ให้แม่ค่ะ
แม่กุ้งมังกรจิ้มซีฟู้ด
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
อ๋อแม่แม่ก็ชอบกินหอย
ไม่ไม่ไม่เอากุ้งให้แม่ค่ะไม่แต่มันชา
อ่ะ ชาไหม
อืม ชาเลย
มากเลยอ่ะ บิวลองหล่นนะลูก
ต้องแบ่งกันหน้านี้ มา ทุกคนครับ
พี่ชาย
จุ่มซีฟู้ดครับนี่
พี่ชายขอปูหน่อย
เอาปูไว้ไหมปูอันนี้คือสุดเลยนะที่เนี่ย นี่ดูดิบิว
อืมเน้นๆอ่ะ
ดูดิ
มันโอ้มันบักแตงโมอ่ะ แม่ขอน้ำหน่อยได้ปะ
อืม
ไม่ไหวแล้ว
มา
เอาน้ำแข็งใส่ไหม
เนื้อดีมาก เป็นไง เนื้อดีมากเลยอะ
อันนี้คือเฮียเอามาทำสุกเองหรือให้เขาทำสุกมาให้แล้ว
ที่นั่นเขาทำให้เลยครับ
ไม่งั้นไม่ทัน
มานอกสถานที่ต้องแบบว่าเร็วนิดนึงอ่ะ
แต่ตลาดนาเกลือเนี่ยเป็นตลาดที่ของสดนะของเยอะใช่ไหม
ถูกต้องเขาไม่มีให้ผ่อนนะที่เนี่ยต้องจ่ายอย่างเดียวเลย
ไม่มีดอกด้วย
เขาไม่ให้มีดอกด้วยอืม ดูดูนี่ทุกคน นี่ให้ดูนี่
โห
ปูม้าไข่อ่ะ
ใช่ลิ้นชามากเลยค่ะเผ็ดมากเลยค่ะ
อยากกินหม่าล่าเองอ่ะ
สงกรานต์เดี๋ยวจัดให้
สงกรานต์จัดให้หนักๆเลยแม่ทุกคน
ย่างวันนั้นไม่ไม่ไม่สะใจ
เฮียอิจฉาคนอยู่พัทยาเลยอ่ะ ได้กินของแบบว่าสดๆอะไรแบบนี้โอ้ย
ทำไม
อันนี้คือไข่ปูนะจ๊ะทุกคน นี่ อือโคตรอร่อยเลยม้าเนี้ย
อร่อยจริง
เอาปูให้แม่เลยค่ะ
นี่นี่
ถ้าปูที่มีไข่นี่คือตัวผู้ตัวเมีย
น่าจะเป็นตัวเมีย
เหรอ
แม่
ค่ะค่ะ
ไข่อร่อยมาก ไอบิวเอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้วจริง นี่ทุกคน
พลาดอะไรอะ
ไข่มันอะ
ดูพลาดอะไร
ไข่มันชิ้นอาจจะเล็กไปหน่อยทุกคนแต่มันอร่อยมากบิวลองกินดูไข่ปู อย่าลองอันนี้แบบสดๆเขาบอกกับฉันไว้อย่าลองฮะก็สักพักหนึ่งละ
อืม นานแล้วใช่ไหม เย็นเจียว <laughs>
เย็นเฉียบเลย อือ ทุกคนไปอย่างรวดเร็วกุ้งมังกรกินได้แค่นี้เสร็จแล้วก็ต้องเอาออกทุกคนดูดิกุ้งมังกรตัวเนี้ยห้าร้อยกินเนื้อไปสองฝั่งหมดเรียบร้อยครับ เฮ้ยบิวมันอร่อยใหญ่เลยเว้ยอร่อยหรือหิว
หิว
หิวแม่อร่อยไหม อุ้ยตัวนี้อร่อยสุดบอกเลย
อุ้ยลิ้นชามากเลยแม่
หอมมัน
ชาไหม
อะไรนะ
นี่อันนี้อันนี้โอ้โหทุกคนดูดิ
เออ
กินให้อร่อยทุกคนราดซีฟู้ดไปแม่แบบนี้
เบาๆเบาๆเดี๋ยวหมดมีแค่นั้นแหละ ขอมาเยอะ
ขอเข้ามาเยอะที่นี่เขาไม่มีให้แม่เขาขายเรื่องจริงห้าสิบบาท
ข้างในอะเต็ม
จะบอกว่ามะนาวแพงว่าแม่ตอนนี้
แพง
อุ้ยปูอย่างนี้แกะยากมากเลย
กูจะบิวมึงทำได้อ่ะ
แกะหน่อย
เจ็ดบาทอ่ะ
มะนาวอะนะ
เจ็ดบาทแปดบาท
ปลานาว
มะนาวอะนะ
ปลานาว
บิวทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ
เผ็ดมากเลยป๊าป๊าเผ็ดแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
เผ็ดจริงเหรอมาครับไข่ครับทุกคนนี่ไข่อยู่ในนี้ครับแม่บุ๊กแงะเลยครับ โอ้โห เอาละอ้าวแงะเลยอยู่ในนั้น
ที่สุดอ่ะโหนี่คือพี่ชายที่แท้จริง
อ่ะแน่นอน
ถ้าไม่ใช่บิวมันก็ไม่แก่หรอก
อืมใช่
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
บิวเป็นพี่คนโตไง อ่ะฮะ
ก็ว่าไป
ไปทุกคนครับนี่ครับ กินกันแบบบ้านๆเลยวันนี้
น้องค่อยๆแงะ
อืม
ใช่ เดี๋ยวบอกเขาก่อนเพราะว่าวันนี้เรามามันไม่มีน้ำเดี๋ยวสั่งน้ำให้ทุกคน
ทำไมหม่าล่าแรงขนาดนี้วันนี้
ส่งวิลล่า เอ็กซ์ สาม นะคะ
แรงมากไม่ไหวเลยอ่ะ
นี่ด้วยกินกับหอยด้วยทุกคน
ที่สุด
ขายนี่เสร็จ
มา
มาพลังมาแล้วไม่ตอนแรกอะบิวกังวลเพราะมันเผ็ดแล้วบ้านเราอะมีน้ำแค่แก้วเดียวคือแก้วนี้
กังวลมากตอนนี้
แล้วแก๊ปไรเดอร์เขายังไม่รับไง
อ๋อแล้วตอนนี้รับยัง
เครียดมากเพราะว่ามันเผ็ดร้อนเพิ่งรับตะกี้เลย
อืม
เผ็ดร้อนมากอยากกินไข่เหมือนกันเนาะถ้าใส่ไข่อะเนาะเลิศ
อร่อยมาก
ไข่เฮียมั้ง
บิวเว้นไว้หน่อย
ก็พี่บุ๊กบอกอะ
อ๋อ
บิวก็ไม่ได้อยากดูหรอกเนี่ย
โอ้ ตัวนี้คือเด็ดทุกคนไข่แน่นๆมาครับ
ไป
เลยครับและนี่คือสิ่งที่เด็กวัดจริงๆอ่ะ
อืม
ดูเนื้อดิ
อืม
นี่
ถือว่าสดเลยนะไม่คาว
สดมากทุกคนคือแบบ
เฮ้ยมาแล้ว
ไปเลยใครลุกง่ายไหม
ไม่นี่กระบับค่ะ
อ๋อ
ใครลุกง่าย
บิว
อร่อยมากไปต่อครับทุกคนวันนี้หม่าล่ารสชาติเผ็ดร้อนมากมากๆอ่ะทุกคน
เผ็ดร้อนมาก
อยากได้เส้นมาม่าเอาเส้นมาม่า
มามาเดี๋ยวให้ธานีมากินด้วย
ถ้าอยากได้ต้องมากิน
โอ้ยอันนี้คือเส้นแบบยืดผม
อันนี้คือแบบเนียนเลยแบบเนี้ย
มาม่า
โอ้โหเข้มมากเลยมาม่าใส่ไปเยอะไหมถุงนึงเลยเหรอ
ดีอ่ะ
ป๊าป๊าให้ใส่พริกป่นสองรอบอ่ะบอกว่าไม่ได้ภาพทุกคน
ขอสองรอบ
พี่พีเบื่อไหมลูกไม่ต้องเบื่อนะดูช่องตัวเองอยู่
โอ้โหทะเลจ้านี่
เฮ้ยอ้วนมาแล้ว
มาแล้ว
นี่ฮะทุกคน
เฮ้ยแม่
บ้านเราอยู่กันเยอะอย่างนี้แหละ
คือสภาพทุกคนอ่ะจะจะเปื่อยนิดนึงเพราะว่าตื่นตีสี่
เร็ว
อุ้ยกินเหมือนซีโอเคมากเลยอะชอบเพราะว่ามันเผ็ดมากโบ
สุดยอดอ่ะทุกคน
อุ้ยพี่บุ๊ก
อร่อยมาก
แล้วพวกมาตกใจนึกว่าอยู่บ้านตอนแรกอะ
ซีฟู้ดราดด้วยนะ นี่
เฮียเหมือนกินอยู่คนเดียวกับบิวอะ
ใช่ไม่เราไม่สนใจแล้ว
พอมันงวดปุ๊บอร่อยเลย
โคตรอร่อยเลยจริงๆบิวชอบกินไหมหม่าล่า
บิวพูดตรงๆนะหม่าล่าเป็นเมนูที่บิวกินได้เกือบทุกวันเลยนะถ้ามันไม่ทำให้ไส้เราพัง
ว่ามันพังเหรอ
เฮียคิดถึงเวลาขับถ่าย ขับถ่ายปุ๊บคือแบบนู่นเลยอะแต่โชคดีที่บิวอะมีเจลลี่ปุ๋ง
แล้วตำรวจจับไหม ขับไปถ่ายไป
อันนี้เขาเรียกว่ามุกลึกซึ้ง
มุกลึกซึ้ง
มุกลึกซึ้ง
มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดโบ
คือแขกมาเราต้องแนะนำตัวว่าแบบ
อันนี้คือโบนะครับทุกคน
อันนี้คือใครวะมาจากไหนวะ
อันนี้คืออะไรไปเพิ่งไปนอนมาแล้วตื่นเหรออ่ะ
ปวดหัวเลยอ่ะ
กุ้งให้โบ
นี่ยังไม่นอนกันเลยเหรอ
โอ้โห
ใครไปนอนนั่งอยู่ตรงนี้
เออ
มานั่งรอทุเรียนถ้านอนคือยาว
ไม่จบแล้วนะ
แม่จบแล้วนะ
ไม่ถ้านอนคือยาว
เป็นเด็กที่อ้อน
ใคร
เด็กที่อ้อน
อ้อนอะไร
อ้อนตีน หาเรื่องทุกคน
เป็นเด็กที่อ้อนอ้อนอะไรอ้อนตีน
เนี่ยให้ท้ายคนแบบนี้
คนยังไง
เอาเขามาทับผมเรา
นี่ฮะทุกคนปูจุ่มลงไปครับ ซีฟู้ดจ้า
อันนี้ของใครแม่
ของเราของมา
หมูเผ็ดเฮียขอขอพูดคำหยาบคายนะ
อืม
เผ็ดสัส
สัสๆเลยเหรอ
เฮียเอาน้ำมาเติมไหม
มาเติมน้ำครับ
ลิ้นดูชาหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คือหม่าล่าของอะไรอ่ะหม่าล่ากลิ่นเนี้ย
ของแท้
เขาไม่บอกเขา
จริงเหรอ
บอกไม่ได้
ไม่แล้วค่ะโบถามจริงนะอ้าได้มากกว่านี้ไหม
บอกพูดอย่างนี้ดีๆสิ
ถามว่าอ้าได้มากกว่านี้กูอยากเห็นว่าอ้าได้อยาก
อ๋อ
อยากเห็นว่าเป็นยังไงรู้ป่ะตะเกียกูอยากกินไข่ไว้
บอกว่าเอาไข่เฮียไปก่อนไหมคะไม่มี
อันนี้มุกหรือเรื่องจริงอ่ะ
เรื่องจริงไม่มีไข่กูอยากกินไข่ไง
พี่บุ๊ก advance ว่ะ
โบนี่ครับหอยลองกินดูอันนี้ ก็กินเข้าไปสิจะมาเหยาะทำไมล่ะ
ก็นึกว่ามันร้อน
รู้ป่ะเวลากินหม่าล่าล่ะแล้วก็กินน้ำเปล่าเย็นๆเข้าไปอะรู้สึกไงวะ
มันวูบ
มันวูบอะ
มันวูบลิ้น
มันวูบไปเลยอะ
ไม่แล้วคุณบุ๊กเติมอะไรเข้าลงไปฮะ
นี่ครับ
น้ำเปล่า
เดี๋ยวเฮียจะแกะปูให้แล้วบิวกัดนะ
เฮ้ยบูอยากไปคลิปต่อไปแล้วอะโบตั้งทุเรียนนี้
ได้
เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จนะเราไปถ่ายช่องโบต่อไปดูทุเรียนครับ
เฮ้ยเราแกะให้โบมั่งได้ไหมคะ
ก็คือ
พี่ชาย
ก็คือทริปพัทยาที่เรามาในวันนี้มีหนึ่งคลิปเช้านี้กินข้าวกับพ่อของช่องบิววราพรคลิปกินหม่าล่ากับเฮียช่องบีบีโรลี่และคลิปกินทุเรียนกับโบกัญญารัตน์
รู้ว่ามันคือน้ำซุปอะไรอร่อยมาก
บิว
จริงจริงๆเลย
บิวกัดเข้าไปตรงนี้แล้วเนื้อจะออกมา
น้องตามพี่ชาย
ทุกคนดูดิ
น้องตามพี่ชาย
ใครจะเอาอันนี้
ห้าบาท
สองฉบอ่ะเล่นเกม
ไปฉุบก่อน
เล่นเกม
แต่ที่อร่อยสุดคืออะไรป่ะ
เล่นเกมเกมแฟนแฟนมันท้ายแฟนมันเท
พันท้ายเหรอพันท้ายนอนสิงห์เหรอ
เกมเกมแฟนมันท้ายเฮดิ
มาได้
เร็วอ่ะ
อ่ะเกมอะไร
เดียวจบให้เฮียคิดคำถามแล้วใครตอบได้คนนั้นชนะ
อ่ะ
ไฟอะไรต้องหยุด
ไฟแดง
มันแท้
เอาดูถูก
แฟนมันแท้เกี่ยวกับเฮียนี่
ไม่ต้องกัดอย่างนี้เลย กัดก่อนเฮียจิ้มไปแล้ว
ฟันบิว
ไม่ไม่เป็นไรหลุดเดี๋ยวเฮียทำให้
เฮียบีมา
กัดให้ก่อน
เฮียบีมา
ผู้ชามากเลยอ่ะ
อร่อยไหมอย่างนี้ชอบปะ
ธนินกินไหม
แต่เฮียแกะให้แจ้แล้วเฮียไม่แกะให้โบ
นี่ครับเฮียกำลังแกะให้โบอยู่ครับ
เอางี้สมมุติว่าเฮียกำลังเป็นคนขายจานนี้หม่าล่า
ครับ
ธนินเป็นลูกค้าเฮียจะตักขายยังไงจานนี้แล้วราคาเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวเฮียทำให้ดูก่อน
เอาพิเศษหรือเอาธรรมดาคะ
เอาพิเศษธรรมดาครับเอาปกติถ้าปกติ
ทั่วไปปกติเลยครับ
อ่ะถ้าปกติต้องเอาข้างๆข้างๆต้องข้างๆถ้าปกติเอาข้างๆถ้าพิเศษเอาทั้งหม้อ
ถ้าพิเศษอะ อร่อยเหรอ
อ่ะแบบนี้ครับ
ธรรมดาใช่ไหม original ก็ประมาณถ้วยละเก้าสิบบาท
อ๋อนี่คือจะคิดถ้วยละเก้าสิบบาทถูกมากเลยนะ
แล้วก็ใส่กุ้งไปตัวนึงแบบนี้
อ๋อ
ยังไม่พอ
กุ้งตัวนึง
หอยนิดนึง
ถ้าไม่พิเศษไม่มีปู
ฮะ
ไม่พิเศษไม่มี
ถ้าอลังการกว่านี้จะมีปูโอ้ยไอ้บ้ามาเร็ว
นั่นเกมแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
ตอนน่ะ
ไม่โบยังไม่ได้เลย
ถามมาคำนึงแฟนพันธุ์แท้
ถามว่าอะไร
ถามอะไรก็ได้แฟนพันธุ์แท้
นี่ของไม่ไม่ต้องถามให้แล้วกูอยากกินอันเนี้ย
เฮียเกิดวันอะไรอะไรอย่างเงี้ยเฮียแฟนพันธุ์แท้
โบยังไม่ได้เลยอ่ะ
เฮียเกิดปีพศอะไร
สองห้าสองเก้า
สองอะไร
สองห้าสองเก้า
อ่ะโบถูก
อ้าวตะกี้บิวอะ
บิวช้าไป
อันนี้เขาเรียก
ให้มันหน่อยมันไม่ไหว
อร่อยมาก
เอออย่าตกใจเฮียบอกแล้วว่าปูที่นี่อร่อยดีมากอะทุกคน
ไม่ถึงตอนไปพัทยาครั้งนั้นเลยอะ
ครั้งไหน
พรุ่งนี้
ไปตลาดลานโพนาเกลือเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะครึ่งวันอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนดูนี่ดิไข่ปูเน้นๆครับวิธีกินให้อร่อยครับทำอย่างนี้ครับเอาเส้นมาม่าขึ้นมาแล้วใส่ไปในกระดองปูทุกคนจับตาดูครับนี่ครับบิว
แตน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 
แตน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 
อะไรกันครับ
เวลากินหม่าล่าห้ามพูดนะเว้ยมันขึ้นจมูกจริง
ห้ามสำลักอ่ะบอกเลยสำลักแล้วไปเลย
เคยกินแล้วเส้นเข้าไปในจมูกเลยแสบมาก
กินเสร็จแล้ว
อันนั้นคือวิธีกินแบบอะไรครับน่ะ
อันนี้วิธีกินแบบฮาริจิกิ
ฮาริจิ
อ่ะ
เขาเรียกว่าจังหวัดหนึ่งของญี่ปุ่นทางตอนฮาราฮาแปลว่าพื้นเหมือนทาราของประเทศไทย
อ๋อแล้วจิกิอ่ะ
จิกิแปลว่าเหมือนภูเขาไฟฟูจิ
รวมกันเป็น
ฮาราจิกิ
แปลว่า
บนพื้นยังมีภูเขาที่เป็นฟูจิ
ไปเรื่อย
มันชา
ตอนนี้คือแม่บุ๊กไปพักแล้วนะไม่ไหวเขาบอกว่าแรงไป
เฮียแกะนี้
โอ้แล้วยังมีกระบับชีสจากพัทยา
ใช่มาพัทยาต้องกินกระบับชีสในตำนาน
อืมไอ้บัวที่ถามกินหม้อนี้โอเคไหม
สุดๆเขาชอบกินหม่าล่าอยู่แล้ว
จริงเหรอชอบเหรอ สุดๆไปเลยอ่ะบอกเฮียสอนวิธีกินให้อร่อยป่ะใช่
ร้อนขนาดนี้แกะไงอ่ะ
แกะได้ไหนแกะให้แกะนะไม่ใช่แพะ
ขึ้นมาก่อนเนี่ยแทงแทง
นี่
ปูอร่อยมาก
อุ้ยเนื้อหล่นโบ
ปูอ่ะเวลากินปูอ่ะต้อง
อาหารทะเลอ่ะทุกคน ถ้าอาหารทะเลมันไม่ต้องมานั่งแกะเงี้ยมันกินง่ายนะ มันจะดีมากเลยมันต้องมานั่งแกะแบบเนี้ย
มันอร่อยว่ามัน
แกะอยากใส่หมูด้วย
จริงป่ะแม่
ถ้ามันหยิบมากินเลยเลยไม่อร่อยหรอก
ขออนุญาตกินกระบับไก่ฉีกนะคะ ไม่ไหวแล้วเผ็ดมาก เผ็ดมากเลย
เนี่ยแกะให้ไม่เห็นเหรอเนี่ย เนี่ยครับ
ไหน
เนี่ยครับ
ไม่ไหว
มันอยู่ตรงนี้ครับ และแค่คุณเนี่ยแค่แงะออกมาแบบเนี้ย ร้อนเท่าไหนก็ทำให้น้อง
รอน้ำอยู่
เห็นไหมว่าเฮีย
ขอบคุณนะ
นี่เห็นไหมครับ แค่คุณจิ้มอันนี้
แล้ว
แล้วคุณเอาเข้าปากไป กัดไป ดุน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 เพื่อเอาเนื้อออกมา พอแล้วอย่าโลภอย่าไปถึงกล้าม พอแล้วทิ้ง
เฮ้ยมีเนื้ออยู่บ้าน
เป็นไง และตรงนี้อีก
แงะหน่อย
จิ้ม
ไม่แงะเนื้อไหม
แม่ดูดิ
ไม่เงี้ย
มาขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ อ่าทุกคนยังไงก็ไปดูช่องโบด้วยนะครับ อ่า
ทุเรียนแล้ว
คลิปกินทุเรียนเดี๋ยวต่อจากนี่เลยสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบอ
ตัวบีขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
บาย